At the Windley Hills Hotel. Now, early reports are suggesting that this is
โอเค Alpha team stack ประตูเลยครับ
ครับ
จากอัลฟาถึงบาโวครับตอนนี้อัลฟาเตรียมดำเนินกลยุทธ์แล้วเปลี่ยน
มีรายการ checking ขวาเคลียร์ซ้ายไม่เคลียร์มุมอับ
บาโวกำลังเคลื่อนเปลี่ยน
ข้างหน้ามองไม่ชัดเจน ข้างในจะเป็นห้องโถงไม่พบ suspect ไม่พบ civilian ทางซ้ายไม่เคลียร์ข้างหน้าไม่เคลียร์ห้องกว้าง
ทราบเอ่อ breaching ซี ทู สองลูก ให้ทีมแล้วก็อัลฟาไปเลนไปเลนเอ้ยแก้ไข red team ไปเลนเลนขวา blue team ไปเลนซ้าย
เออ red team เลนขวา
stun
ใช่ไหมครับ
โอเค
red team เลนขวา
ไปขวา Bridging three
พร้อมแล้ว ซี ทู พร้อม
Bridging three two one bridging
Stun out
ผมโดนโดนไปกับคุณครับไปก่อนโดนโดนไปก่อนสวิตช์สวิตช์
คนอยู่ข้างหน้าใจเย็น
แทนนะแทนละ
ผมสวิตช์ เข้าไปครับเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนครับผมโดน
ไปเก้า
ผมผมแทนขวาแล้วผมแทนขวาแล้วครับ
เอ่อ
ขวาทางนี่ทาง
ข้างหน้ามีบันไดไปต่อ
ครับ
เคลียร์
คุณโน้ตสวิต
เราจะสวิตช์
ขวามีทางเดินยาวไปครับหัวหน้า
ครับดันทางขวาเลยครับดันทางขวาจนสุดเลยครับ
พร้อมกันผมอยู่หลัง
รับทราบขวาเคลื่อนที่
ตามอยู่
ขวาพบประตูเปิด
Stand by
ตรงกลางมีบันไดขึ้นไป
Blue รายงานด้วย
last man ตามอยู่ครับ
ตามอยู่ครับ
เอ่อในประตูใหญ่มี contact ข้างหน้า contact down
Down
ทางขวามีทางไปต่อนะ
ปิดประตูหน้าปิดปิดประตูหน้าแล้ววาง doorway
รับทราบ doorway
Blue Blue ขึ้นไป secure ด้านบนครับ
ทราบแล้ว
โอเค doorway มันจะ bug ครับไม่เป็นไรแต่ผมดอเวทไปแล้ว
ทีม red กำลังถอนไป
Red team red team อ้าวอ้อมไปทางฝั่งซ้ายครับ
เราจะ
รับทราบ
อ้อมอ้อมไปฝั่งซ้ายไปวาง doorway มีประตูสองบานทางฝั่งนี้
รับทราบ
ข้างหน้ามีประตูหนึ่งบาน
เดี๋ยวพร้อม
Contact front
โอเคการผมจะสวิตช์ผมอยู่หลังนะผมจะ doorway
cover cover ผมกำลังแล้วเข้าไป
doorway ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ
doorway ฝั่งซ้ายแล้วแล้วก็ขวาครับ
รับทราบ doorway เรียบร้อย confirm
ปิดประตูละผมวาง doorway วางเลย แล้วอย่าขึ้นไป regroup กับ blue team
โอเค doorway confirm
Alpha One ข้างบนล็อกอยู่
Blue Blue ลึกเคลียร์ไหม
ข้างบนเคลียร์ครับ
แจ้ง
Last man มาแล้ว
อัลฟาถึงบาโวเปลี่ยน
This is the police. Hands up. Hands up.
ว่าไปว่า
Put your hands where I can see.
ตอนนี้อัลฟายึดโถงทางเข้าหลักเอาเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเราทำการวาง doorway ปิดส่วนด้านหน้าไว้แล้วจะลางจะดันต่อเปลี่ยน
รับทราบ
Hallway เคลื่อนที่สองเลนครับ Bravo เอ่อ blue team อยู่ขวาอัลฟาอยู่ซ้ายอัลฟารับผิดชอบมีประตูปิดอยู่ทางด้านซ้ายอัลฟาเขาเอ้ย red team เข้าเคลียร์
Roger that.
Red team เคลียร์ซ้าย
Last man พร้อม
ทราบ
อะไร
ข้างหน้าโถงใหญ่
ซ้ายประตูปิดขวามีประตูเปิดบานกว้าง
รายงานด้วย
ขวาไม่เคลียร์
ให้เราเคลียร์เสียซ้ายใช่ไหมครับ
ขวามีประตูปิด
Red team เคลียร์ซ้ายครับ
รับทราบ
ทราบ
คุณกัน door check เลย ผมจะดูผมจะค้ำให้
Hands up.
ล็อกประตูขวาให้ผมหน่อย
ขวามีประตูเปิด
ขวา reception เดี๋ยวเราเราเข้าเคลียร์
ซ้ายตัน
ขวานี้
ไม่พบ suspect ไม่พบ civilian โอเคโน้ตพร้อมไหม
มี trap ไหม
Opening เช็คไม่พบ
trap พร้อมพร้อม go ขวาไปทางไปต่อ
ประตูเปิด civilian อยู่ทางขวา
ข้างในมีเสียงเดิน ข้างในมีห้องไปต่อ เหมือนจะไปทางซ้าย
Doorway แล้วถอนถอนกำลัง
เอ่อไม่มีประตูครับเป็นบันได
ทีม red กำลังถอนไปสองคน
ทราบถอนตัว
โอเค เตรียมเช็ค red team ไปเช็ค reception ทางขวา
Roger that. กำลังกำลังเช็คประตู
เดี๋ยวการเช็ค ข้างในจะเป็นห้องโถงห้องใหญ่เลยครับ ข้างหน้าจะมีประตูปิดขวา มีประตูประตูปิดเหมือนกัน ทางซ้ายไม่เคลียร์ขวาไม่เคลียร์ห้องนี้ไม่เคลียร์
ทราบ ไม่มีไม่มีอะไรอยู่ในระยะหน้าประตูสองด้านหน้าประตูใช่ไหม
เอ่อมีมี civilian ศพ civilian นอนตายครับ
ซี ทู ซี ทู แบง red เอ่อ red team ไปเคลียร์ขวา แนวขวา blue team เคลียร์แนวซ้าย
รับทราบ ขอ C C two อีกลูกหนึ่ง ซี ทู อีกลูกหนึ่งไม่พอไม่พอ
แฟชไหมครับ
ผมแฟดให้
พร้อม
สาม
Red team พร้อม
ผมจะแฟดไปตรงกลางห้องนะครับ
สาม
Breaching three two one breaching
Flash out ไปไปไป
ขวาไม่ทับขวาไปดูไปต่อขวาเคลียร์
ขวาประตูเปิด
ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไป
ข้างหน้าประตูปิด
ขนาดขนาด
ดันขนานขึ้นไปจนถึงประตูหน้าด้านหน้าครับ
รับทราบ
ทางขวามีประตูอยู่ มีทางอ้อมไป
ซ้ายเคลียร์
กันไป ตามอยู่
Civilian is D O A.
ขวาประตูปิด
ผมได้ยินเสียงซ้าย
ขอ cover ผมหนึ่งคนครับ
Roger that. กำลังไป
Copy entry team. Notifying trailers.
Red team เคลียร์ห้องด้านหลัง Blue team cover position ไว้ก่อน
ครับ
hold position ตรงนั้นไว้
ทราบ
เป็นห้อง hallway เยื้องไปทางขวา แล้วก็ประมาณหนึ่งนาฬิกาลึกหนึ่งนาฬิกาลึกไม่พบความเคลื่อนไหว
แง้มแล้วกันนะครับ
ครับ
แง้มเช็คอีกทีหนึ่งไม่มี trap หลังประตู
ล็อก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 
เบื้องต้น
กำลังแก้กำลังแก้ไข เรียบร้อยแง้ม
No trap trap เคลียร์
พร้อม ซ้ายเคลียร์
ขวาประตูปิด hallway
ระวังระวังกระจกระวังกระจก เอาห้องหลังคุณโน้ตก่อน
ขวาประตูไปต่อ
รับทราบ
โน้ต cover hallway นั้นไว้
Roger that cover you
ผมเช็ค หลังประตูไม่มี trap ไม่พบความเคลื่อนไหวภายในห้อง peek peek recheck
อ่าข้างหน้าประตูมี suspect หนึ่งคนถืออาวุธ
รับทราบ ตู้ล็อก unlocking
Stand by trap เคลียร์เปิดสุด
ระวัง suspect ถืออาวุธหนัก
ซ้ายเคลียร์ครับ
ขวาเคลียร์ ห้องเคลียร์ ออกสอง
ออกมาเลยปลอดภัย
หนึ่งออก
ข้างหน้าข้างหน้าประตูขาวมี suspect ถืออาวุธหนักหนึ่งคน
โอเค
รับทราบ
เดี๋ยวเช็คห้องขวาก่อนพายพาย พายขวาละ โอเคดูดูกระจกมันไว้นะ
รับทราบดูอยู่
Talk to element. Roger, entry team. Notifying medical.
เป็นห้องมีประตูอยู่ทางซ้ายสี่สิบห้าองศาประตูปิด หลังประตูไม่พบแท็บ
ขอจัดการ suspect ที่อยู่ข้างหน้าเปลี่ยน
บาโวเรียกอัลฟา
อนุญาตอนุญาต อัลฟาว่ามาเลยบาโว
โอเคข้างหน้าประตูหลบไปละ
อ่าบาโว เคลียร์ชั้นด้านล่างใกล้เสร็จแล้วกำลังจะเคลื่อนที่ขึ้นไป ด้านบน
รับทราบเปลี่ยนตอนนี้เราดำเนินการเคลียร์ reception เรียบร้อยแล้วมีหนึ่ง fire team ของ อัลฟาอยู่บริเวณ reception ระมัดระวังการยิงบริเวณนั้นนั้นด้วยเปลี่ยน
รับทราบแล้ว บาโวเอา
กำลังเอ่อ peek ประตูนี้ peek ประตูนี้ peek ประตูนี้
ครับ
โอเคยืนยัน suspect down
โอเคเปิดสุด คอร์ส ซ้ายเคลียร์
ครับตู้ปิด
Blue team blue team blue team เคลื่อนเคลื่อนถอยกลับมาหาหาทีม red ก่อนเราโดนเราโดนปะทะ
ครับ ทราบทราบบูบูนำเลย เคลื่อนที่แล้ว
คุณโน้ตคุณโน้ตรอรอรอจนกว่าเพื่อนจะเข้ามาแล้วก็
รับทราบ
switch switch มาช่วยกัน run ด้านหน้า
ระวัง hallway
เตรียมบุก
บูทีระวัง hallway
ข้างหน้าระวัง hallway suspect suspect ยิงมาจากประตูสีขาว
โอเคเดี๋ยวคุณมาข้ามผมจะดูให้โอเคข้ามมาเลย
This is TOC. Roger that, entry team. Tag 'em.
Last man บอกผมด้วย
เคลียร์เข้าประตูนี้
TOC reporting.
Last man เข้า
โอเค
Friendly เข้าหลังปะ
ใช่ใช่ครับ friendly friendly อยู่ข้างหลังอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างล่างเรา friendly อยู่ข้างล่างเรา
เช็คประตูนี้
ตัวล็อก unlocking
TOC to entry team. Roger that. Continue with your mission.
เช็ค
No trap
No trap
แจ้งแจ้งจากอัลฟาถึงบาโวครับตอนนี้อัลฟาอยู่บริเวณห้องที่เป็นห้องรปภด้านหลังห้องของ
ลองสั่งหัวหน้าก่อน
reception เปลี่ยนโอเค
บาโบรับทราบแล้ว
พร้อมแล้วเข้าเคลียร์ครับ
โอเค เคลียร์
TOC to element.
Go.
Roger that. Continue with your mission.
ขวาเคลียร์
ขวาเคลียร์ซ้ายมี
ซ้ายซ้าย
ทางยาวไปไม่เคลียร์
ไหลต่อไหลต่อไหลต่อ
มีมีทางลง
อาจจะเปิด
Suspect down หนึ่งราย
ข้างหน้าประตูปิดซ้ายตัน
บันไดลงเคลียร์
ขวามีบันไดลง
เป็นไปได้ทางลง
โอเค ตรงนี้เราไม่เข้า ตรงนี้เราไม่เข้า
รับทราบ
พื้นที่นี้
Civilian down, sir.
TOC to entry team.
It looks like they won't make it.
Roger that, entry team.
ถอนกำลังถอนกำลังกลับไปที่ reception ครับ ถอนกำลังกลับไปที่ reception
Roger that.
ไปเลยไปเลย
Last man แล้ว ถอยเลย
รอหน้าประตู
Ready
พร้อม
ไป
ล็อก hallway อยู่ โอเค hallway นี้เราเคลียร์ละ
Last man ผ่าน
ไปขวา
stack ประตู reclearing นะ reclearing ระวังระวัง friendly ด้วย
Roger that.
พร้อม Last man พร้อม
Ready ไป
พร้อม
ขวา
ไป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 เลย
ติดเลย
ดันตรงดันตรงประตูหน้าหน้า
รับทราบ
ผมว่าผมได้ยินเสียงปืนทางขวาคาดว่าน่าจะเป็น friendly เข้า เราจะเราจะเข้าประตูนี้
Roger that.
This is TOC. Roger that, entry team.
เป็น hallway hallway สามเอ่อ
Tag 'em and keep moving.
hallway ตัว T ลักษณะตัว T มีทางซ้ายลึก ซ้ายลึกขวาประตูเปิด ออกสองทีมซ้ายขวามอง cross มอง cross ระวังระวังทางมุมมุมอับด้วย
Roger that.
ครับ
หลังประตูไม่พบ trap recheck อีกทีนึง
รับทราบคุณบูคุณบูสวิตช์กับผม
สับ
โนทรับเอ่อข้างในจะเป็น hallway ข้างหน้าเคลียร์ซซ้ายขวาไม่เคลียร์พร้อมแล้ว
พร้อม
เปิดพร้อมกันเลย ล็อก
ล็อก
ล็อกจัดการเลยบัก
ผมมีแรมนะ
ผมแก้ไม่ได้วะ
เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ramp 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 ramp
พร้อม พร้อม go ไป
นี่ประตูเปิดด้านขวา
Drop it! Don't make me shoot!
Contact
Contact.
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ทางขวาปืน
ผมแฟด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 
อยู่ทางซ้ายของประตูอยู่ซ้ายของประตู
แฟดเอา
ไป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 บูเข้าเคลียร์
ขวาเคลียร์
โดนยิงโดนยิง
กลางเคลียร์
ทางขวาทางขวาทางขวาเป็นห้องโถงใหญ่ทางขวาห้องโถงใหญ่
แทนแล้ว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 
ไม่เคลียร์ทางขวาไม่ปลอดภัย
ทราบทราบทราบ
กันหน่อย
red red team ไหลตามบูเข้ามา
เราจะได้
ครับ
red team ไหลไหลไหลเช็คด้านหลัง
โอเคพร้อม พร้อมแล้ว
ไป
ห้องโถงใหญ่
โก
พร้อมไหมบูพร้อมไหม
พร้อม
ตามสนับสนุนเลยครับตามสนับสนุนเลย
ลองทางซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
T O C to element.
ขวามีประตูปิด
Affirmative, entry team.
ซ้ายเคลียร์
ซิลได้ทางซ้าย
ทางขวาเป็นห้องเชื่อมบอส
ทราบ stand by ขอเช็ค cover
ข้างหน้าเป็นเป็นประตูใหญ่ รับทราบ
ทราบ cover กลับมาห้อง
ความอยู่
reception ทางเชื่อมเดิม วาง chem light แล้วถอนกำลัง
เราจะดัดเคมไลเอา
Chem light out.
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป ถอนกำลังกลับ
ลัดแมนลัดแมน
ออกซ้ายครับ ออกซ้าย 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 เปิดประตู ประตูพัง
Hands in the air.
ดับไปเลยดับไปเลย
ไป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 
Hands up.
โฮ ซ้าย ซ้ายตื้น มีมุมอับ
ขวาประตูปิดอยู่
ครับ
ทราบคอสซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์ขวาประตู ปิด
stack stack
ข้างหน้าประตู เปิดซ้ายมีประตูเปิด
Last man เข้า
โอเค เราเตรียมเดี๋ยวผมแจ้งวิทยุแจ้ง เอ่อ red team โอโอเอ่อ over observer observe ด้านล่าง ด้านหลัง
รับทราบ
ครับทราบ
เอ่อ
red team เออแก้ไขอัลฟาถึงบาโวเปลี่ยน
ขวาตันซ้ายมีประตูปิด
อัลฟาว่าไป
แจ้ง Alpha team ตอนนี้เราอยู่บริเวณจุดเอ่อรูปปั้นรูปปั้นแล้วเปลี่ยน ตอนนี้เรากำลังเข้าในส่วนของเล้าเปลี่ยน
รับทราบบาโวกำลังเคลียร์ในส่วนของส่วนซ่อมบำรุง กำลังจัดการแล้วเดี๋ยวไปสมทบกัน
พยายามขวา
รับทราบอัลฟาเอา
ขวาทางตัน no trap ซ้ายมีประตูปิดข้างหน้ามีประตูปิด ทางซ้ายจะมีบันไดเป็นเอ่อ ยาวไปขวาจะมีบันไดเป็นทางลง
เปิดสองบานนะ
Open and bang เราเคลียร์
ผมผมผมรอเปิด
แปดพร้อม
เปิดสองบานนะ พร้อม
พร้อม
แฟดพร้อมสามสองหนึ่ง
แปดพร้อม แปดเอา
ไป
ขวาไปทางไปต่อประตูปิดอยู่ ตอนนี้ขวาเคลียร์
หน้าประตูขาวมีคน
ปืนปืนปืนในห้อง บาดเจ็บบาดเจ็บแทนหน่อย
Contact down contact down
Red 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 รับผิดชอบตรงนั้นเลย
Roger
มา
ตัดปืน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 
เราอยู่ประตูข้างๆท่าน เห็นไหมเปลี่ยน
รีพิรัส
อ่าเราอยู่
ประตูนี้ตัวนี้เปิดไม่ได้คุณกัน พร้อม
โอเค
มีแผลไหม
จุดสังเกตตรงไหนครับ
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
ไฟสีเขียว
ทราบทราบ
ซ้ายเคลียร์
ขวายังไม่เคลียร์
friendly friendly อยู่ตู้หนีไฟ friendly อยู่ตู้หนีไฟ
The civilian is down. Deploying chem light.
ห้องเคลียร์
โหลด
To element.
ออกสาม
เราจะมุ่งหน้าเคลียร์
ปลอดภัยปลอดภัย
ออกไป
TOC copies all.
ระวังเรียนรู้ปืนนะ
เราจะเข้าเคลียร์ในส่วนของบาร์ต่อ Red team เช็คโอไอ observe ครับ
รับทราบ Roger that
Observe red friendly อยู่ที่ประตู exit นะเขาใช้เขาใช้เส้นทางด้านหลัง
รับทราบ
ขวามีทางยาวไปขวาไม่เคลียร์มุมอัดมองไม่ชัดเจนข้างหน้ามีทางยาวไปซ้ายตัน no trap ไม่พบ suspect
ขวาและซ้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
Red red team red team บุกขวา blue team ไปทางซ้าย เคลียร์ไปให้สุดห้องไปเจอกันตรงกลาง stun ไปทางขวา ผมจะเป็นคน stun
รับทราบ
Open open and bang
Roger that พร้อมเปิด
พร้อม
ที
Stun พอแฟดพร้อม
ที two one
ซ้ายตัน
ขวาขวาเป็นบาร์ suspect ทางขวา
ไปทาง
Contact down contact down contact down
Contact down คือคิว
ซ้ายเคลียร์
ขวาประตูไปต่อ
ขวา
ซ้าย
ขวา friendly ขวา friendly ขวา friendly เรา
ทราบทราบทราบ
ขวาประตูปิด
Red red มีห้องน้ำทางขวาท่าน
ซ้ายมีประตู
ครับ
Friendly friendly
Blue blue take ซ้ายไว้ blue take ซ้ายไว้
No trap ข้างในมี civilian นอนตาย
โอเค
อ๋อเรามาเคลียร์ห้องนี้ห้องน้ำ
พร้อมละ No trap
เตรียมเคลียร์ห้องนี้ต่อ
น้ำทางขวาทางขวาทางขวาระวังทางขวา
Alive, but unresponsive.
โอเคซ้ายเคลียร์
ห้องน้ำเคลียร์
Notifying morgue.
ห้องน้ำเคลียร์ออกสอง
TOC to high ground.
Stop.
Roger that. Continue with your mission.
Red team red team บุกทางซ้ายประตูเข้าห้องครัว
Roger that กำลังไป
ข้างในจะเป็นเอ่อทีมบราโว
Bravo team Bravo team นี่จาก Alpha team เปลี่ยนเราจะเข้าทางซ้ายของท่านทางซ้ายของท่านระมัดระวังการยิงด้วยเปลี่ยน
งานหนัก แน่
รับทราบรับทราบ
เอ่อขวาจะเป็นทางตันซ้ายทางตันข้างหน้าจะมีทางยาวไป suspect อยู่ข้างหน้าอ่าข้างในจะเป็นห้องครัวนะ suspect อยู่ข้างหน้าติดอาวุธอยู่ทางซ้ายไม่เคลียร์
รับทราบ
ซี ทู
ห้องนี้ไม่เคลียร์
ซี ทู bang
สีทู
ซีทูหมด
ผมมี
ซีทู bang พร้อมเดี๋ยวคนขยับเลยทางขวาทางขวาขยับเลย
ดันขึ้นไปแค่ครึ่งห้องนะครับ ดันไปครึ่งห้องรอรอรอทีมเสริม
ทางซ้ายไม่ปลอดภัยใช่ไหม
แฟลชพร้อม
พร้อม
สาม
เลย Flashing ซ้ายไม่เคลียร์
ระวัง friendly
ซ้ายลึกเคลียร์
ระวังเพื่อนด้วย
ข้างหน้าประตูมีห้องไปต่อรออยู่
stand by ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ทราบดันอยู่ดันอยู่ ข้างหน้า friendly ข้างหน้า friendly
Notifying trailers. TOC reporting.
ข้างหน้า friendly เราดันมาถึงแล้ว
แจ้ง blue team เออบาโอนี่จากอัลฟาครับ เราเจอกันละเราเราดันไปทางซ้ายต่อ ไหลซ้าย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 
บาโวรับทราบ
ไหลซ้าย ไหลซ้ายไหลซ้าย
ซ้ายประตู
ไหลซ้าย
Chem light out.
ทางซ้ายจะเป็นทางตัน ทางซ้ายอุ้มอับมองไม่ชัดเจน ขวามี suspect ยืนเอ่อติดลูกซองอยู่ทางขวา ขวาไม่เคลียร์ ข้างหน้ามีประตูเปิด เดี๋ยวเช็คอีกรอบนึง
ซี ทู bang and clear
suspect เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะ
blue team blue team ขอ ซี ทู blue team ขอ ซี ทู สวิตช์สวิตช์ผมสวิตช์ผม blue team
เราจะ C เราบาโวเราจะ ซี ทู bang and clear
อยู่ข้างหน้าของ
ซี ทู ซี ทู blue team ผมขอ ซี ทู ผมการสวิตช์ผมอีกรอบนึงโอเค ซี ทู ถอยมาคนกด ซี ทู ถอยมา
สวิช
Breaching
ขวาใช่ไหม
ไป
หน้าประตูข้างหน้าประตู
ขวาเคลียร์ขวาตัน contact down
แล้ว
Tango down
Switching switching loading
ขวา
ซ้ายในเคลียร์ซ้ายในเคลียร์ซ้ายในเคลียร์พร้อม
TOC to element.
Ready.
ไปไปไหลซ้ายไหล
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ โหลดโหลดโหลดสวิตช์สวิตช์
ตู้ cover แทน
พร้อมพร้อมพร้อมสวิตช์
ซ้ายมีทางยาวไป
กลับ
ขวามองไม่ชัดเจน ขวาไม่เคลียร์ ซ้ายไม่เคลียร์ ข้างหน้ามีประตูเปิดเอ่อข้างหน้าเป็นประตูพัง no trap
บาโวบาโวเราจะไหลไปทางซ้ายครับเราเราไหลไปทางซ้าย
ไม่มี trap ใช่ไหม
รับทราบเดี๋ยวเราไปขวา
ไม่มีครับ
Open and clear
พร้อม blue team พร้อมสามสองหนึ่งล็อกกำลังแก้ไขเอ่อขออนุญาตใช้ ramp
อนุญาต
พร้อม
ขวาเคลียร์
ซ้ายตามอยู่
ขวาประตูพังตอนนึง
Officer down officer down
Officer down officer down แทนผมเติมผมหน่อยทางซ้าย
เติมอยู่เติมอยู่สวิตช์มา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตามอยู่
Hands up. TOC to entry team.
I'm complying.
พาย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 
ตามอยู่
แนวขวาแนวขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
Suspect เคลียร์
ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์
Officer เคลียร์
room เคลียร์ room เคลียร์
Roger that entry
Room clear.
team. Tag 'em and keep moving.
Police, hands up!
โอเคกำลังจัดการแพ็กเกจ
Ready.
TOC to entry team.
ให้
You can't just leave me here.
บาโวนำบาโวนำเลยบาโวนำเลย
แพ็กเกจเคลียร์
เจ้าที่หนึ่งนาย
For evac.
TOC reporting. Copy that entry team.
Package clear.
Notifying morgue.
ทราบละทราบละ stand by
พร้อมสวิตช์
เราคอยเติมทีมนู้นเราคอยเติมทีมนู้น
รับทราบ
ตอนนี้เราผ่านมาแล้ว ทางนู้นมีทางไปอีกไหม
ทางนู้นไม่มีครับทางนู้นไม่มีทางตันเหมือนกัน
โอเคงั้นเราเปิดออกไปบานนี้
เราจะกลับไป recheck ตรงประตูที่เรา doorway ไว้ คุณโน้ตนำกลับไปตรงบริเวณรูปปั้นครับ
รับทราบ
ไปคอลัมน์ไปตามไปเลย
ประตูนี้เข้ายังครับบอส
ประตูนี
ผู้พังครับเข้าไม่ได้
้ประตูนี้ ดูพังเข้าไม่ได้
โอเคเข้ามาได้รับทราบ
reclearing นะ reclearing ยังมี suspect เหลืออยู่
โอเคพร้อม
เออ
พร้อม
T O C to high ground. Copy that, entry team. Notifying morgue.
โอเคขวาเคลียร์
T O C to high ground. Roger, entry team. Notifying medical.
ซ้ายนี่เคลียร์
ซ้ายขวาประตูเปิด
ห้องเย็นห้องเย็น
Element. Copy, entry team. Proceed
ห้องเย็นเคลียร์
ทะลุขวาเข้าห้องทะลุขวาห้องครัวไปเลยครับ
with mission.
รับทราบ
ไปตรงบาร์เลย
ตอนนี้เป็นห้องเก็บของใหญ่ห้องโถงใหญ่ เหมือนทีมบาโวจะผ่านมาละ โอเคกลับไปเลย
มันต้องมีจุดที่เรายังไม่ได้ report
รอรอ last man สองคนกำลังไป
ทราบทราบทราบโฮอยู่
last man สองคนออกมาละ
โอเคครับไป
ถึงแล้ว
ตรงนี้ปืนยังไม่ได้ยึดครับ โอเคขอขอขออีกคนหนึ่งครับเข้าเคลียร์อีกรอบ
เก็บเลยครับ
ผมอยู่ข้างหลังแล้วพร้อม
พร้อม โอเคขวาเคลียร์ โอเคเคลียร์
ซ้าย
T O C reporting.
ห้องตรงนี้ เคลียร์
T O C copies all.
ready ready แล้วแจ้ง
กำลังยึดปืน
Proceed with your mission.
ยึดปืน
โอเคแพ็กเกจเคลียร์ ออกสองออกสอง
เคลียร์
วางได้
ห้องนี้เคลียร์ last man สองคนออกมาละ
ทราบไป
พร้อม
ไปทางขวา
ไปทางขวา
ready แล้วแจ้ง
หลังพร้อม
พร้อม
Ready.
ไป ขวา
ซ้ายประตูเปิด
ข้างหน้ามีทางไปต่อ
กำลังพายกำลังพาย โอเค
ไป เซต
last man
ตรงนี้เป็นทางที่บาโวเขาออกมานี่
ใช่ครับ
ใช่เขาวางเขาวางเชียงรายไว้ย้อนกลับ อ่าคุณบอกว่ามันมีทางตรงที่ไอ้นั่นใช่ไหม ที่
มีทางลงไปข้างล่างที่เรายังไม่ได้ลงครับห้องนั้นอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวจะไอ ไปทางนั้นเลยไปทางนั้นเลย
รับทราบ
พร้อม
พอไปเลย
โอเค
ขวาเคลียร์ขวาเป็นประตูเปิด
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
T O C reporting.
ขออนุญาตเช็ค civilian ที่นอนอยู่
Copy, entry team. Proceed with mission.
ไล่เช็คเลยครับไล่เช็คไล่กวาดเลย
โอเค
This is T O C.
ข้างหน้าทางซ้ายประตูปิด
Uh, copy that, entry team. Proceed with mission.
civilian ทางนี้เคลียร์หมด Last man มาละ
ทางนี้ทางนี้
รับทราบ
ครับ
นี่นี่แหละห้องนี้แหละที่ผมบอกว่ายังไม่ได้เข้า
แสดง
โอเคบอสสวิตช์กับผม
Last man.
สวิต
No trap ขวาจะมีทางยาวไปขวาไม่เคลียร์ ทางซ้ายมุมอับมองไม่ชัดเจนซ้ายไม่เคลียร์
ออก crossing ครับออก cross
รับทราบล็อกล็อกล็อก
Ramp and clear
ขอชาติแลมมาอีกคนมาพร้อมยังสามสองหนึ่ง
Ready.
โอเค
ห้องเดิมปะ
เดินคนเดิมเราจะลงบันไดลงบันได
ไม่เชื่อมทราบ
ลงบันไดนี้ขอโทษขอโทษปืนลั่นครับ
บอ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 ยู่หลังสวิตช์ผม
สวิต
ถอยมาบอบโอเค
เอ่อ body block body block แทน
ห้องนี้ห้องนี้เราเคลียร์แล้วเหลือแต่แค่ทางบันไดทางซ้าย
นะครับ
Ready.
ลงบันไดซ้าย ครับเรากลับไป
go go go
re-clear ให้เขาไปไป
พบประตู
โอเคห้องนี้เคลียร์
เจอที่จอดรถด้านล่าง
last man พร้อม
ประตูนี้ล่ะโอเคเคลียร์ตรงนั้นก่อนลากจากรถก่อน
ครับพร้อมแล้ว เคลียร์
last man มาแล้ว
ไม่เห็น
ทางขวาประตูเปิด
มุมซ้ายเคลียร์
โอเคทราบกัน regroup มุมด้านขวามุมด้านขวา
โอเค คุณบูเดินเลยมา
ครับ
สวิตช์กับผมใช่ไหม
stack มุม stack มุม
รับทราบรอรอรอ
ทางขวาประตูเปิดขวาประตูเปิด
ซ้ายมุมอับโอเคซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
ทราบ ผมผม hook ผม hook โอเคผมพายพายเช็คโอเคดูเคลียร์
พร้อม โอเคประตูตรงนี้เปิดเหมือนบาโวจะมาเคลียร์หมดแล้วครับ
โอเคเราจะ re-clearing ให้เขาอีกที
last man พร้อม
หนึ่ง
last man พร้อม
ไป
พร้อม
ผมออกซ้าย
ขวาเคลียร์ มีทางไปต่อทางซ้าย
ขวามีทางไปต่อทางซ้าย
ไปลานจอดรถก่อนลงไปเลย
เราจะโอเคไปข้างในเป็นลานจอดรถห้องโถงใหญ่
เปิด
สองแถวสองแถวเปิดสองแถว
เราจะ
ทีมทีมขวาไปขวาทีมซ้ายไปซ้ายไป
ทราบแล้ว
เราจะพร้อมสามสองหนึ่ง go
พร้อมออกแล้ว ขวาเคลียร์
ซ้ายโล่งไม่เคลียร์ไม่ชัวร์
ทราบ
ขวาจะมีบันไดทางขึ้น
ซ้ายในเคลียร์
ไม่มีมีใครข้างบนอ่ะ แต่
หึ
ข้างบน
ใครอยู่ข้างบนบันไดที่ข้างหน้าผมใช่ครับเฟรนลี่หรือเปล่า
บันไดใช่ไหม ไปเลยไปเลยโอ้โหโผล่ไป
ไม่
อัลฟาจากบาโวอ่าบาโวกำลังจะเคลื่อนที่ลงบันไดไป
ทราบทราบมันจะไหลออกไปต่อ
เกือบได้ลั่นและ
ไหลไปทางนู้นครับไหลไหลไปทางนู้น
ดีนะไม่
รับทราบ นำอยู่
เดี๋ยว red team กำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้าย
รออยู่รออยู่รออยู่
ทราบทราบทราบ บาโวเขาอยู่ขวาละเขาไปขวาละขวาขวาปลอดภัยขวาสีเขียวเราดันต่อ
รับทราบดันต่อ
รับทราบ เคลื่อน
ลิฟต์ ซ้ายประตูเปิด
ทราบ
ขออนุญาตพาย
พาย
เป็นบันไดขึ้นไป
พายเดินเดินตรงขึ้นไปเดินตรงขึ้นไป
โอเค
ด้านขวาด้านขวาขวาลึกขวาลึกหมุนหมุนฮุกขวาไป
พร้อม
ไป
พร้อมประตูเปิดล็อกอยู่ ขวาเป็นห้องโถงไปทางซ้ายในห้องในห้องในห้องมีทางไปทางซ้ายอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวให้บาโวไปขวา บาโวนี่จะอัลฟาครับเราอยากให้ท่านเคลียร์ย้อนกลับไปตรงทางเข้าด้านหน้าเปลี่ยน โดยใช้เส้นทางที่ท่านเข้ามาตอนแรก
อ่าเหมือนจะมีอีกทางหนึ่งที่ ยังจะเคลียร์ไปได้อยู่แต่ได้ยินเสียงโอเคเตรียม
รับทราบรับทราบเราเราเคลียร์ต่อ ไปทางนู้น
ทางขวาใช่ไหมครับบอส
ทราบ
ไม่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 ทางนู้น
รับทราบโอเคพร้อมหลัง
ทางซ้าย
ซ้ายประตูเปิด
ทางเปิดโล่ง
ขวาตัน
พายหน่อย
ซ้ายเคลียร์
ทางขวาดูเคลียร์
ซ้ายซ้ายมุมในไม่ชัวร์นะมุมอับ
อันนี้เป็นช่องลิฟต์ โอเคผมจะออกไปซ้ายนะ
พร้อม
ไป ทางซ้ายเคลียร์ครับ
ซ้ายขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
โอเค
ผมได้ยินเสียงคนหอบว่ะ
โอเคเหมือนว่าเขาน่าจะ
โอเค
น่าจะอยู่ฝั่งที่เราดอเวทไหมผมจำได้
โรยลินละ
ห้องห้องทางซ้ายดอเวท
ใช่ใช่นี่เรารอเวทไว้ มันออกไปล็อบบี้นี่ ใช่โซนนี้ที่เราที่เราดอเวท
โอเค last man มา ฮะ
หืม
ไปเลย
เฟรลี่อยู่ข้างบนหัวเรา
โอเค
โอเค
โอเคเรียบร้อย
ยิงปะทะ
ภารกิจเสร็จสิ้น
All mission complete.
Get down and put your hands where I can see.
Mission complete แล้ว
go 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 บู
Affirmative, entry team.
ทางนี้ไปไหนวะ
T O C reporting.
อ๋อทางนี้เชื่อมมาตรงนี้โอเค
Copy. Move on.
โหลด